เลยนะ หลายวันจริงๆนะครับ
พระเธอยังคงตรึงตรา
จริงๆเนี่ย ผมเป็นคนจำทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาได้หมดนะ
ไม่ อาจห้ามคันหนึ่งหา
มันหลายวันมากๆนะครับมันหลายวันแล้วนะครับ
หลงรักเจ้าดวงจันทรา ไม
ผมก็เสียดายนะครับแผนที่เราวางไว้
่จันชาลี
สิ่งที่เราตกลงกันไว้คุยกัน เราไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ
จันทรา
ผมไม่ใช่เด็กแล้ว
หัวคิ
สำหรับผมเขาก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับผมเขาเป็นคนที่อายุ เราอายุจะเราผมก็อายุสามสิบเขาก็อายุยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะจริงๆเราไม่ใช่เด็กแล้ว เราอยากจริงใจกับคนดูนะ แล้วก็สำคัญสุด ผมไม่ใช่ผู้ชายที่แย่ขนาดนั้นนะที่ว่า จะไม่ให้อะไรไม่อะไรไม่นู่นไม่นี่แค่ผมไม่รู้สึกว่าอยากให้มันซ้ำ ไม่อยากให้ภาพมันซ้ำนะครับไม่อยากให้ภาพมันติดซ้ำผมก็อาจจะพูดติดตลกกวนไปบ้างนะ ผมไม่อยากให้ภาพมันติดซ้ำนะครับเหมือนที่ มันเคยเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ยอยากให้แบบทุกอย่างดูโตขึ้นทุกอย่างได้เป็น ผู้ใหญ่ขึ้น ผมไม่อยากมาสร้างคอนเทนต์ที่แบบต้องบอกทุกคนว่านู่นนี่ผมต้องมาทำเป็นนี่นะครับ ผมสามสิบแล้วเพื่อนๆ